วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูบรรยากาศที่พักของขันทองรีสอร์ทอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ที่พักก็อยู่ใกล้หาดแม่พิมพ์มากแล้วก็ใกล้เซเว่นเนี่ยนะคะ ซึ่งถนนตรงเนี้ยจะเป็นถนนเลียบหาด นะคะ ฝั่งตรงข้ามข้ามถนนไปก็จะติดทะเลแล้ว ซึ่งสะดวกมากเลยค่ะ เซเว่นก็อยู่ใกล้แค่นี้เองนะคะ ทีนี้บ้านแต่ละหลัง มันก็จะมีหลาย ๆ สีอย่างเงี้ยนะคะ นี่มีทั้งหมดประมาณ10หลัง ก็จะมีสวนให้นั่งเล่น ส่วนด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะคะ มีที่ให้เรานั่งเล่นด้วยนะคะ ด้านหลังแต่ละหลังสามารถเดินได้รอบนะคะ เชื่อมต่อกันได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมาเนี่ยเราพยายาม search หาใน YouTube แล้ว แต่ว่า มันไม่มีใครอัพเลย วันนี้เราก็เลยจะอัพให้ดูนะคะ เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเราเตียงเสริมผู้ใหญ่อีกคนนึงนะคะ ค่าห้องเขาก็จะคิดเพิ่ม 200 บาทนะคะ มีที่วางของที่แขวนเสื้อ คีย์การ์ดห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ มีฝักบัวค่ะ โอเคนะคะ ตอนเช้าที่นี่เขาจะมีเบรคฟาสต์มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูหลังต่อไปเลย วันนี้เรามากันเป็นทีม เราจองทั้งหมด4ห้อง แต่ว่าอาจจะให้ดูประมาณ2ห้องนะคะ ต่อไปหลังที่2ยายนอนห้องไหนดีคะ ยายนอนห้องไหนดีคะ ห้องนี้ไหมคะ
อันไหนก็ได้ลูก
มาเล่นกัน อืด
เข้ามาดู
ค่ะ เข้าเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นหลังที่2นะคะ หลังสีฟ้า เพทายนะคะ ทำไม
เอาแล้วแม่จะ อ้าว ไม้เท้ายายนี่
ค่ะ
ไม้เท้ายาย
ยายอยู่ในห้องน้ำนะคะ นี่เป็นหลังที่2นะคะ ก็การจัดเรียงก็จะคล้ายๆ ทีนี้เราจะไปดูหลังต่อไปนะคะ <laughs> ขอดูห้อง <laughs> นี่หลังนี้สวยมากค่ะ ออกจากห้องน้ำไม่ได้ ไหนน่ะ เอาห้องนี้แล้วกัน ดูหลังที่3ก่อนนะคะ ป๊อกป๊อก <laughs> ขออนุญาตถ่ายนิดนึงอะถ่ายแต่ตรงนี้แหละ ให้ดูที่พัก <laughs> เฮ้ ไปแล้วค่ะ อันนี้หลังที่3ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นหลังที่4 ตอนเช้าจะมีอาหารให้นะคะ ก็ จะเป็นข้าวต้มนะคะ แต่ละหลังก็จะประมาณนี้เลย พาไปดูด้านใน ตอนเช้าจะมีข้าวต้มให้อะค่ะ ตรงนี้ 8 โมงถึง 10 โมง